อียานออกมาดิ้นแล้ว มันเป็นแผนการของมันนะ เป็นแผนของมันนะ เพื่อที่จะทำคอนเทนต์นี้นะ จริงๆ นะครับพี่น้อง ทำคอนเทนต์นี้ให้คนนะครับเข้าไปเกลียดลุงเกลียดป้านะครับ จริงๆ มันก็เลยใช้วิธีนี้ ทำเป็นเอาโทรศัพท์เนาะพี่น้อง เอาโทรศัพท์ไปให้พี่เหน่งดูนะครับพี่น้อง <laughs> ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนหัวโทนนี่เฮ็ดบ่เป็นติ คือว่าเก่งแท้ซั่นดอก คือว่าเอกคอมพิวเตอร์ รับซ่อมนั่น รับซ่อมคอมพิวเตอร์อยู่ เนาะ คือว่าเก่งอยู่นะ คือว่ามันเฮ็ดให้ ความเว้าบ่คือเก่งแท้ หรือเก่งอย่างอื่นบ่ <laughs> โอ้ ลูกสะใภ้เพิ่นเอาเงินให้เนาะพี่น้อง ให้ค่าน้ำมันเนาะ ลูกสะใภ้ต่างแดนพี่น้องเอ้ย <laughs> ลูกสะใภ้เพิ่นสิส่ำเดียวกับพ่อปู่พี่น้องเอ้ย อายุไม่ใช่ปัญหาเพิ่นว่า ไม่ใช่ปัญหา <laughs> นะครับ พี่น้อง FC มันเป็นแผนของอีเวรนี่แหละนะครับ พี่น้อง ที่จะไปปั่นไปป่วนเขาอยู่นู่น เพื่อจะให้ทัวร์ลงป้านะครับ พี่น้อง ทัวร์ลงลุงกับป้านี่แหละ นะ มันเป็นแผนการของมัน มันก็จะเป็นแผนแบบนี้ เอ้า พ่ออยากไปอยู่ด้วย ทำไมไม่เอาพ่ออยู่ด้วยแบบนี้แหละ มันก็ออกมาพูดทำนองแบบว่า ไม่รู้จักบุญคุณแบบนี้แหละ นะครับ พี่น้อง ถ้าไปอยู่นู่นนะพี่น้องเนาะ ฝ่ายนี้ก็เล่นอีกนะพี่น้องเนาะ ฝ่ายนี้ก็เล่นอีก ลูกทางฝ่ายนี้ก็เล่นอีก ยังอยู่นี่แหละดีแล้ว ไม่ต้องไปหรอก จะไม่ได้มีใครว่านะ เขาทำดีแค่ไหนก็ว่าให้เขาอยู่ดีนะครับ พี่น้อง เหมือนกับมาอยู่นี่นั่นแหละ อียานก็ยังออกมาพูดว่า ได้มาซักทรงซักผ้าซักอะไรให้เขา มาอยู่บ้านก็ไม่มีน้ำวงน้ำอุ่น โอ้ย นะครับ พี่น้องเอ้ย แต่เก่าสิได้อาบน้ำอุ่นอยู่ไสนะครับ พี่น้องก็จะเว้ากระแดะอะไรเถอะ นะครับ เมื่อก่อนก็ไม่ได้อาบน้ำอุ่นหรอกพี่น้องเอ้ยนะครับ มันอยากไปเองนะครับ อยากไปเองนะครับ มันก็มีร้อยเหตุผลของคนนั่นแหละพี่น้อง มีเหตุผลนะครับของคนที่จะไปนะครับ พี่น้อง เมื่อก่อนอยู่เถียงไร่เถียงนาก็ยังอยู่อยู่ แม่นบ่พี่น้อง อาบน้ำอยู่ในโอ่งอาบจากๆ อยู่ บ่มีน้ำอุ่นก็ยังอาบ แม่นบ่พี่น้อง อย่าเว้าเถาะ เฮ็ดดีทำดีปานไหนมันก็ไม่ดีหรอกพี่น้องคนเนาะ ถ้าจะพูดนะ มาอยู่กับเขา มันก็ยังออกมาพูดว่าได้มาซักพงซักผ้า ได้มาเป็นขี้คงขี้ข้าอยู่บ้าน ว่าเอาพ่อมาเป็นขี้ข้าอยู่บ้านนะครับ พี่น้องเอ๋ย มันก็ต่างกันนะ พี่น้องเนาะ ทำไมมึงพูดได้ขนาดนี้ อีเวร อียาน แม่นนะครับ พี่น้อง ทำไมมันพูดแบบนี้ได้นะครับ พี่น้องเนาะ อันนี้คือการมาพูดเพื่อจะใส่ร้ายเขานะพี่น้อง มาใส่ร้ายเขา มาใส่ร้ายเขา เอาเพื่อจะให้ทัวร์มาลงเขา แต่เรื่องจริงมันไม่ได้เป็นแบบนี้ ไม่เป็นอย่างที่มันพูด เขาไปอยู่นู่นพี่น้อง ก็เฝ้าบ้านให้เขา มันก็สุขสบายแล้ว มันก็อยู่บ้าน ก็อยู่บ้านเฝ้าบ้านให้เขา ตัวเองก็ไลฟ์สดอยู่นั่นนะพี่น้องนะครับ FC ก็เห็นอยู่เนาะเมื่อก่อน มาอยู่กับเขามันมีรายได้ พี่น้องก็ยังพูดกับผมอยู่ว่า ก็ยังพูด โอ้ย ช่างตั้มเอ้ย สิไปหาไสได้ เพิ่นว่า ดีกว่าสิไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เพิ่นว่าปีหนึ่งมันสิได้ขายบ่พี่น้องเอ้ย กว่ามันจะออกลูก กว่ามันจะโต กว่ามันจะได้ขายนะครับ พี่น้อง ยามใดมันจะได้ขายนะครับ อียานฟังกูเด้อ ไปอยู่นู่นน่ะมีเงินเดือนไหม กูถามมึงหน่อย อีเวร บักซีดีเอาให้ไหม เอาให้เท่าไหร่ ลูกแต่ละคนเอาให้ไหม มีรายได้เหมือนนี่ไหม ได้ใส่ทองไหม ได้แต่งตัวหล่อไหม ได้ใส่รองเท้าผ้าใบ ได้ใส่ยีนไหม มันความสุขสบายมันต่างกัน พี่น้องดูไหมตอนนี้เป็นยังไงนะครับ สภาพตอนอยู่กับเขาและหลังอยู่กับเขามันเป็นยังไง มาเปรียบเทียบกันนะครับพี่น้องเนาะ ทุกคนก็มีตาเนาะ เปรียบเทียบกันนะครับ เปรียบเทียบกัน ไปอยู่กับใครพี่น้องนะครับ ไปอยู่กับใคร เป็นทาสของใคร พี่น้องดูออกนะ เป็นทาสของลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ลูกชายโทนเพิ่นตั๋วนะครับ พี่น้อง ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมันแล้ว พี่น้อง ไปตัดหญ้าเกี่ยวหญ้า มันทุกข์ได๋พี่น้องเอ้ย มันทุกข์ได๋ จนยังหนีบวชพู้นแล้วนะครับ พี่น้องเอ้ย <laughs> นะครับ พี่น้อง <laughs> จนยังหนีบวชพู้นตั๋ว <laughs> มันไม่ได้สนุกสุขสบายแบบนี้นะ แต่เขาให้โอกาสแล้ว เขาเลี้ยงดูทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะอะไร คุณเลือกเองที่จะกลับบ้าน แม่นบ่พี่น้อง จริงๆ เขาเลี้ยงดีทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ อยู่สนุกสุขสบายนะครับ นอนอยู่ห้องแอร์นะครับ พี่น้องเอ้ย นอนกะกลางคืนกะเปิดแอร์นอนเซยอยู่พี่น้องเอ้ย สิเอาเฮาใดอีก อียาน อีเวร เขากินอะไรก็ได้กินกับเขานั่นแหละ แค่ดูบ้านดูช่องให้เขา FC ก็เข้ามาดู มันก็มีรายได้นะครับ ช่วงนั้น โอ้ย เดือนละ 70,000 80,000 ก็ได้พี่น้องเอ้ยนะครับ สิไปหาไสได้ บัดไปอยู่นั่นเด้ โอ้ย ปีหนึ่งก็บ่ได้รายได้พี่น้อง มันก็ท้อแล้วคนแม่นบ่ บักซีดีมันก็เงินมันพี่น้อง มันก็บ่ให้แล้วแม่นบ่ มันคนละส่วนได้พี่น้อง มันคนละส่วนกัน แกก็อยากได้เป็นของแกใช่ไหมพี่น้อง ก็เลยเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง แกตัดสินใจผิดตั้งแต่แรก อย่ามาโทษเขาเลย อย่าหาข้ออ้างเลยว่านั่นนี่ อียานก็มาเล่นอีก มาอยู่นี่มาซักเสื้อผงเสื้อผ้าให้เขา โอ้ย นะครับ มันก็ต่างอย่างที่มึงพูด มึงก็พูดเกินไป มาซักกางเกงในให้เขา พอดว่า โอ้ นะครับ พี่น้อง นี่แหละ อีเวรนี่มันก็พูดเกินไปนะ มึงไปถามหน่อยเด้อ อียานเด้อ มึงไปถามตาด้วยเด้อ ตอนนี้เด้อ ได้เงินเดือนเดือนเท่าไหร่ ถามหน่อยเด้อ ใครหยิบยื่นให้ อียานบ่หยิบยื่นให้ตอนนี้บ่ โอ้ย อีนางยานเนาะ หยิบยื่นให้ตอนนี้เนาะ อีคนดี อีคนดี หรือมีลูกคนไหนหยิบยื่นให้ไหมตอนนี้ โอ้ย ฝันนะครับ พี่น้อง เจนแตนนะครับ ฝันพี่น้องเอ้ย <laughs> ไม่มีใคร ตาเลือกของตาเอง ไม่มีใครบังคับนะ ตาเลือกเอง เลือกที่จะไปเองนะครับ แทนที่อยู่กับเขามันสนุกสุขสบายแล้วนะครับ พี่น้อง นอนก็นอนในห้องแอร์พู้น ไปมาตีว่า โอ้ เครื่องทำน้ำอุ่นไม่มี พัดว่า เมื่อก่อนก็ไม่ได้ใช้เครื่องน้ำอุ่นนะพี่น้องเนาะ จะมาพูดหาพระแสงคองาวอะไร พัดคือสิอัปเกรดเจ้าของขึ้นแท้ บ่มีน้ำอุ่นอาบบ่ได้ติ แม่นบ่พี่น้อง นะครับ อันนี้ก็ขอเถียงหน่อยเด้อ นะครับ อาบบ่ได้บ่ ตะกี้คืออาบอยู่แม่นบ่พี่น้อง มันนอนบ่หลับติ บ่ได้อาบน้ำอุ่น มันเป็นจั่งใด นอนอยู่เถียงไฮ่เถียงนา บ่มีน้ำอุ่นก็ยังอาบอยู่ แม่นบ่พี่น้อง มันก็เกินนะครับ <laughs> กูขอเถียงมึงหน่อยอียาน อยู่นามีเครื่องทำน้ำอุ่นติ <laughs> โอ้ แต่กี้คือเห็นอาบน้ำสระอยู่ นั่นละ อาบแต่อยู่บวกควาย <laughs> รู้จักบ่ <laughs> เมื่อก่อนอยู่พุ้นก็ไม่มีน้ำอุ่นนะพี่น้อง จะมาเว้าหาสแต็กหยังกับน้ำอุ่นนะนี่ ก็เพิ่งมาได้นี่แหละพี่น้องเอ้ย มันก็ท้อแหละ มันก็ถอดใจแหละพี่น้องเนาะ มันไม่เหมือนกับตัวเองคิดได้ ตัวเองคิดว่า โอ้ย ออกไปเดี๋ยวเขาก็จะดูให้เหมือนเดิมนั่นแหละ มันไม่ใช่นะพี่น้อง มันกลับกัน <laughs> มันไม่เหมือนกับอยู่นี่นะ เดือนละ 7-8 หมื่นก็ได้นะครับพี่น้อง ก็พอได้ใช้หนี้ใช้สินเขาอยู่นะ ใช้หนี้ ธ.ก.ส. ธ.ก.ส. อยู่แล้ว พอได้แก้อยู่นะครับ พี่น้องเอฟซี ดี คนเราเนาะ มันไม่มีรายได้เนาะพี่น้อง มันก็ท้อสิพี่น้อง คนเนาะ ก็ท้อแท้สิ ยิ่งฝ่ายสูญเสียยิ่งแล้วนะครับ พี่น้องเอ้ย <laughs> เขาไม่ได้ให้เขาไปยุ่งบ้านเขาหรอกนะพี่น้อง เขาไม่ได้สนใจด้วย เขาไม่ได้ไปให้ เขาไม่ได้สนใจหรอกนะพี่น้องเอ้ย ที่จะหยิบยื่น มันต่างกันนะครับ พี่น้อง มันต่างกันนะ มันต่างกัน เห็นไหม ได้ไปอยู่กับเขาไหม เอาลองเข้าไปดูไหมนะ ลองไปอยู่เบิ่งอียาน ให้ตาไปอยู่เด้อ ลูกก็หลายคนอยู่ ถ้ามาอยู่กับคนนี้ไม่ดีก็เอาไปอยู่กับคนอื่น แม่นบ่พี่น้อง <laughs> อีหลีได๋ คนเรามันก็ท้อแท้สิพี่น้อง ตื่นมาเกี่ยวหญ้า เย็นมาเกี่ยวหญ้าเลี้ยงวัว <laughs> มันท้อได้บาดนี้ รายได้ก็ไม่มี โอ้ย ช่างตั้มเอ้ย เอาเฮาได้อีกแล้ว เพิ่นว่า ดีกว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เพิ่นว่า <laughs> โอ้ย ได้เดือนละ 3-4 หมื่นก็เอาแล้ว เพิ่นว่า ตาก็ได้พูดกับผมอยู่นะครับ พี่น้อง ว่าเจ้าก็เฮ็ดโลดแล้วว่า เจ้าจะไปทุกข์เฮ็ดหยังว่า ไปเสียหญ้าหมอกหญ้ามัน ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนามันยากเฮ็ดหยังว่า มันละทุกข์แท้พี่น้องเนาะ อียานก็ยังได้ออกมาพูดว่าอะไรพี่น้อง ตาก็อยากมีความสุขแบบนี้ แกเป็นชาวนาชาวไร่ชาวนา อยากเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรไปนะครับ มันไม่ใช่นะครับ พี่น้องเอ้ย ผีบ้าคนไหนนี่พี่น้องเอ้ย ไม่ชอบความสบายนะครับ พี่น้อง อันนี้มันก็อิสระนะพี่น้อง อิสระแล้วก็มีรายได้ เงินมันมากับอากาศนะครับ อียาน มึงยังแถเลย มึงไปถามเจ้าของเขาหรือเปล่านะ <laughs> ก่อนมึงจะมาพูดนะ มึงไปถามเขาหรือเปล่า อยากได้อยู่บ่เงินนั่น ไปถามเบิ่งเด้อ โทรไปถามเบิ่ง <laughs> ว่าไม่ใช่ความกูน่ะ อีเวรเอ้ย <laughs>